เราแค่ว่าหายใจออกรู้สึกหายใจเข้ารู้สึกนะเห็นร่างกายหายใจใจเป็นคนดู แล้วก็เห็นว่าร่างกายไม่ใช่เรานะให้แรกเห็นสภาวะก่อน ตอนนี้สภาวะที่เห็นง่ายก็คือร่างกายที่กำลังนั่งอยู่รู้สึกไหมร่างกายนั่ง ตอนนี้ใครไม่รู้สึกว่าร่างกายนั่งมีไหม นั่งอยู่แท้ๆแล้วคิดว่ายืนเนี่ยไปปรึกษาจิตแพทย์นะผิดปกติแล้ว ตัวอะไรหัวเราะเห็นไหมร่างกายหัวเราะเนี่ยค่อยๆรู้สึกไปเหมือนเห็นคนอื่นไปเรื่อยๆนะ อย่างนี้เรียกว่าเราหัดรู้สภาวะ สภาวะของรูปที่เคลื่อนไหว รูปที่เคลื่อนไหวเรียกว่าวิญญัติรูป รูปวิญญัติรูปเนี่ยรู้ด้วยใจไม่ได้รู้ด้วยตา งั้นเราหลับตาอยู่เนี่ยเราเคลื่อนไหวเรารู้สึกได้ไหมเราไม่ได้รู้ด้วยตาเรารู้ด้วยใจรู้ด้วยความรู้สึก เราค่อยรู้สึกไปรู้สึกไป การที่เรามีสติระลึกรู้สภาวะนะนี่เรียกว่ามีสติ เรารู้ทันสภาวะที่กำลังปรากฏ สภาวะที่ปรากฏเช่นร่างกายกำลังหายใจออกร่างกายกำลังหายใจเข้ามีคำว่ากำลังนะ ร่างกายกำลังหายใจออกร่างกายกำลังหายใจเข้าร่างกายกำลังนั่งร่างกายกำลังโยกเนี่ยร่างกายคันร่างกายก็กำลังเกาเคลื่อนไหว ร้อนนะร่างกายก็พัดเนี่ยเรารู้สึกไป เลยเห็นว่ารูปมันเคลื่อนไหวใจเป็นคนดู การที่เรารู้สภาวะธรรมนะรูปธรรมเนี่ยเรียกเรามีสติ เรามีปัญญาเราเห็นว่ารูปธรรมนั้นนะตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์ นะงั้นเวลา ที่จะทำกรรมฐานเนี่ยไม่ใช่รู้รูปอยู่เฉยๆมีสติเห็นท้องพองมีสติเห็นท้องยุบ มีสติเห็นท้องพองมีสติเห็นท้องยุบไม่ใช่วิปัสสนากรรมฐานนะมีสติเห็นร่างกายหายใจออกมีสติเห็นร่างกายหายใจเข้ายังไม่เป็นวิปัสสนากรรมฐาน มีสติเห็นร่างกายยืนเดินนั่งนอนยังไม่เป็นวิปัสสนากรรมฐาน มันต้องมีการหมายรู้ถึงความเป็นไตรลักษณ์นะของรูปธรรมทั้งหลายด้วยหรือของถ้าดูนามก็ต้องเห็นนามธรรมตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์ด้วย อย่างรูปธรรมนี้เราจะเห็นนะร่างกายเนี่ย มีความทุกข์บีบคั้นอยู่ตลอดเวลานะนั่งก็ทุกข์นะมันเมื่อย นั่งตอนนี้มีใครไม่เมื่อยเลยนั่งมาตั้ง15 นาทีแล้วมีไหม ใครยังไม่เมื่อยยกมือซิ เป็นอัมพาตหรือเปล่าไม่มีความรู้สึกชาไปหมดอะไรนั้นเปล่า ถ้าไม่เมื่อยจะไม่กระดุกกระดิก ทำไมต้องกระดุกกระดิก เพราะมันเมื่อย แต่ว่าเรารักษามารยาทถ้าเมื่อยแล้วเราลุกขึ้นเดินเนี่ยขณะนี้ฟังเทศแล้วลุกขึ้นเดินน่าเกลียด เรายังลุกเดินไม่ได้เราก็แอบขยับ ขยับเอวขยับไหล่ขยับคอ เมื่อยเต็มทีแล้ว แอบนิดหน่อยไม่ให้คนเห็น ทำไมต้องขยับเพราะว่ามันทุกข์ เนี่ยค่อยๆสังเกตไปรู้สึกอยู่ที่ร่างกายนะแล้วก็เห็นนะร่างกายนี้มันทุกข์อยู่เรื่อยๆเลยเดี๋ยวก็ทุกข์เดี๋ยวก็ทุกข์ เอาตอนนี้รู้สึกร่างกายยิ้มก่อนยิ้มก่อนอย่าลืมหลักสูตร ยิ้มหวานเอาแล้วรู้สึกร่างกายไป รู้สึกไปเรื่อยๆรู้สึกสบายๆ แล้วดูซิมีความทุกข์เกิดขึ้นตรงไหน อย่าเพิ่งกระตุกกระดิกนะ การเคลื่อนไหวการเปลี่ยนอิริยาบถปิดบังความทุกข์เอาไว้ ทุกข์บ้างยัง เมื่อยไหม นั่งไม่ให้กระดุกกระดิกนะแป๊บเดียวก็เมื่อยแล้ว แต่ความจริงอ่ะมันมีทุกข์ที่ละเอียดกว่านั้น ตอนนี้เราก็เคลื่อนไหวใช่ไหมแอบหายใจอ่ะ ลองไม่หายใจสิ ทุกทันทีเลยนะลมหายใจเนี่ยมันเคลื่อนไหวมันก็เลยปิดบังไม่ให้เราเห็นความทุกข์ที่จริงหายใจเข้าก็ทุกข์เราก็รีบหายใจออกหายใจออกก็ทุกข์ก็รีบหายใจเข้ามันบังความทุกข์ไว้เราไม่ทันเห็น ถ้าเรามีสติอยู่ในร่างกายเรื่อยๆนะ แล้วเราก็ค่อยๆสังเกตไปว่าร่างกายนี้มันทุกข์อยู่ทุกหนทุกแห่งเลยนะทุกข์ตรงโน้นทุกข์ตรงนี้หมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยความทุกข์เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปก็มีนะบางทีก็อยู่ตั้งนานไม่หาย เวลาเรามีสติไปรู้ความทุกข์ในใจนะถ้ารู้ถูกได้หายทันทีเลยนะแต่ความทุกข์ในร่างกายเนี่ยมีสติไปรู้ไม่หาย เพราะความทุกข์ทางร่างกายไม่ได้เกิดจากกิเลส ไม่เหมือนความทุกข์ในใจเกิดร่วมกับโทสะแล้วโทสะหายไปใจที่ไม่ทุกข์ละ เนี่ยค่อยๆสังเกตไปร่างกายเต็มไปด้วยความทุกข์นะ แล้วร่างกายไม่ใช่ตัวเรา เราหายใจเข้าไปสิ หายใจแล้วรู้สึกไหมรู้สึกสบายๆรู้สึกไหมว่านี่มันเหมือนตัวอะไรกลวงๆอยู่ มีลมไหลเข้าไปนะมีลมไหลออกมา ร่างกายเหมือนเปลือกอะไรสักอย่างนะ พเยอะพยาบอยู่นะ มันไม่ใช่ตัวเรามันเป็นวัตถุมันเป็นก้อนธาตุ เนี่ยถ้าจะดูกายก็ดู ว่ามันเป็นทุกข์มันเป็นอนัตตา นี่ถ้าจะดูจิตนะก็ต้องรู้สภาวะก่อน นะความโกรธเป็นยังไงรู้จักอยู่แล้วความโลภเป็นยังไงรู้จักอยู่แล้วความหลงความฟุ้งซ่านความหดหู่เป็นยังไงรู้จักหมดแล้วความสุขความทุกข์ทางใจรู้จักหมดแล้วนะความรู้สึกทุกชนิดทางใจเนี่ยดูง่ายนะสภาวะธรรมที่เป็นนามธรรมนะดูง่ายกว่ารูปธรรมมากเลย นะจะเห็นรูปธรรมเห็นธาตุไฟเนี่ยไม่ใช่ง่ายใช่ไหมเห็นธาตุดินเนี่ยไม่ใช่ง่ายนะแต่ว่าความรู้สึกทางใจเนี่ย นะสภาวะทางใจเนี่ยดูง่ายโกรธคือโกรธ นะคนไทยโกรธหรือฝรั่งโกรธมันก็โกรธอย่างเดียวกันนั่นแหละนะหรือเทวดาโกรธหมาโกรธก็แบบเดียวกันหมดเลย มันเป็นสภาวะธรรมแท้ๆเลย งั้นบางคนเข้าใจผิดนะบอกว่าให้ไปดูรูปรูปดูง่ายนะรูปดูง่ายในฐานะของการทำสมถะนะดูสมถะดูตัวรูปหรือเพ่งรูปเนี่ย มันเห็นอยู่ตนโทษแต่การจะทำวิปัสสนาเนี่ยต้องเห็น ตัวรูปแท้ๆของมันนะเห็นธาตุดินน้ำไฟลมเห็นได้ตอนนี้ยากมาก แต่ในขณะที่สภาวะที่เป็นนามธรรมเนี่ยเรารู้จักอยู่แล้ว นะเพราะฉะนั้นถ้าหาก ดูรูปไม่เป็นก็ดูนามธรรม ความรู้สึกสุขเกิดขึ้นก็รู้ความรู้สึกทุกข์เกิดขึ้นก็รู้ความรู้สึกเฉยๆเกิดขึ้นก็รู้นะความรู้สึกดีความรู้สึกโลภโกรธหลงเกิดขึ้นก็รู้ หัดรู้ไปเรื่อยๆ การที่เรารู้สภาวะเช่นความโกรธเกิดขึ้นรู้ว่าโกรธเป็นวิปัสสนาไหม ความโกรธเกิดขึ้นรู้ว่าโกรธเป็นวิปัสสนาไหม ไม่เป็นนะ เราแค่รู้สภาวะเท่านั้นเองเรายังไม่ได้เห็นลักษณะยังไม่เห็นไตรลักษณ์ ถ้าความโกรธเกิดขึ้นแล้วเราก็รู้โอ้ความโกรธปรากฏขึ้นมาเมื่อกี้ไม่มีเดี๋ยวนี้มีแล้ว ความโกรธนี่เป็นของไม่เที่ยง มีแล้วก็หายไปหรือความโกรธนี่เป็นอนัตตาไม่ได้เจตนาจะโกรธจิตโกรธได้เอง อย่างนี้เราเรียกว่าเราเห็นความเป็นไตรลักษณ์แต่ไม่ใช่คิดนะแต่ถ้าไม่เห็น ให้คิดไปก่อน คิดนำไปก่อนพอจิตใจมันคุ้นเคยที่จะมองไตรลักษณ์แล้วมันก็จะเห็นไตรลักษณ์ นะงั้นปัญญาเนี่ยต้องเห็นเอาไม่ใช่คิดเอาคำว่าเห็นก็คือคำว่าปัสสนะนั่นเอง วิปัสสนาปัสสนะเนี่ยแปลว่าเห็นนะ งั้นเราเห็นสภาวะ ของรูปธรรมของนามธรรมแสดงไตรลักษณ์ไปอย่างนี้เรียกว่าวิเห็นแจ้งเห็นตรงความเป็นจริงคือเห็นไตรลักษณ์ของรูปธรรมนามธรรม งั้นถ้าเราเห็นเฉพาะรูปธรรมนามธรรมยังไม่ใช่วิปัสสนา ต้องเห็นว่ารูปธรรมตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์นามธรรมตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์นี่เป็นวิปัสสนา